สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหมูนะคะ ในหน่วยกินนอนเล่นเป็นเวลา นะคะ วันนี้คุณครูหมูจะคุยกับเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง การนอนหลับพักผ่อนนะคะ ลูกการนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับเด็กนะคะ ทางการแพทย์แพทย์ก็คือคุณหมอ มักจะกล่าวให้กับผู้ใหญ่บอกว่า ต้องฝึกให้เด็กๆนอนหลับนะแล้วนอนหลับให้สนิทด้วยนะคะ การนอนเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายทำไมคุณหมอถึงอยากจะให้เด็กๆนอนหลับให้สนิท เพราะเมื่อเด็กๆทุกคนนอนหลับสนิทนะคะ จะเกิดพัฒนาการที่ดีต่อสมองนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนอนแล้วไม่หลับหรือนอนดึก หรือไม่ยอมนอนนะคะ ก็จะเกิดอาการหงุดหงิด ง่วงนอน งอแง อารมณ์ไม่ดี ดีไหมคะ ไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอยากเป็นคนที่มีสุขอนามัยที่ดี เด็กๆก็ต้องนอนตามเวลา นะคะ นอนหลับพักผ่อนตามเวลา ไม่นอนดึกนะคะ บางบ้านคุณพ่อกับคุณแม่นอนดึก เด็กๆก็ไม่ต้องนอนดึกตามคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆต้องฝึกการนอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ นอกจากฝึกเรื่องสุขภาพแล้ว การนอนหลับพักผ่อนยังฝึกเรื่องของวินัยนะคะ การฝึกวินัยในตนเอง เมื่อถึงเวลาเด็กๆก็จะสามารถนอนหลับได้ตามเวลา ตามที่เด็กๆเคยได้ปฏิบัติทุกวันนะคะทำไมคุณครูถึงจะเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าเรื่องการนอนหลับเป็นเรื่องสำคัญของคนเราใช่ไหมคะ คุณครูเคยเห็น เด็กๆหลายคนหรือผู้ใหญ่หลายคนนอนน้อยมาก นะคะ นอนน้อยต่อไปป่วย นะคะ จะเกิดผลเสียกับร่างกาย เพราะฉะนั้นคุณครูก็ไม่อยากให้เด็กๆทุกคนเกิดผลเสียกับร่างกายนะคะ เมื่อเด็กๆทราบแล้วนะคะ เด็กๆก็ฝึกตัวเองนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เด็กๆได้อยู่บ้าน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะตื่นสายตื่นเที่ยงนะคะ เด็กๆควรฝึกการนอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นแต่เช้านะคะ อีกหน่อยเวลาเปิดเรียนไปโรงเรียนโรงเรียนของเราก็เข้าแต่เช้าด้วยนะ เด็กๆจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการไปโรงเรียนสายนะคะ เพราะว่าตอนเช้าคุณครูจะรีบไปแล้วครูหมูกับครูพลอยก็จะรอเด็กๆครูสาลี่กับครูมุกก็จะรอเด็กๆนะคะ เราก็ไปพบกันตอนเช้านะคะ อย่าลืมนะลูกนะ นอนแต่หัวค่ำนะคะ แล้วตื่นแต่เช้า เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเจอกับเด็กๆเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ